วันนี้ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานว่าความปรารถนาสูงสุด คือต้องการให้เด็กได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถนั้นเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในมิติทางเศรษฐกิจ และมิติของการสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่น
ทุกๆปีทำให้ผมนึกย้อนเวลาไปสู่วัยเด็กอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกยินดีที่มาเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติณที่นี้ มาพบปะกับน้องๆเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้า ผมได้มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้ไว้ว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย โดยมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมทั้งเคารพ และยอมรับ ความแตกต่างในโลกที่ไร้พรมแดน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้ทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีหัวใจที่เข้มแข็ง มีความเพียบพร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ มีทัศนคติที่ดี มีความคิดที่ถูกต้อง และมีความเป็นสากลตลอดจนเป็นพลเมืองที่ดี ของประเทศชาติ
เช่นเดียวกับนางพวงเพชรชุลละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในงานวันเด็กแห่งชาติ ณ กรมประชาสัมพันธ์ว่าอยากให้เด็กและเยาวชนมีรอยยิ้มที่สดใส สนุกกับการใช้ชีวิตในวัยเด็ก ตามแนวคิดการจัดกิจกรรมของกรมประชาสัมพันธ์ Joy for All ความรู้ ความสุข ความสนุกสำหรับเด็กทุกคน โดยหน้าที่ของรัฐบาลคือการสนับสนุนให้เด็กไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพมีความภูมิใจในตนเองเคารพความแตกต่างหลากหลาย เพื่อร่วมกันสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง เพราะเด็กและเยาวชนทุกคนคืออนาคตของประเทศ
เราเล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆเด็ก ก็คืออนาคตของชาตินะคะ ทุกคนต้องช่วยกันส่งเสริมเด็กให้มีความคิดสร้างสรรค์ ให้เด็กได้พัฒนาตัวเอง ที่สำคัญก็คือด้วยความรักความผูกพันที่เรามีให้กับลูกหลานของเรานะคะ ช่วยกันเสริมสร้างให้เด็กๆนั้นเดินไปในทางที่ถูกต้อง เดินไปสู่อนาคตที่มีความหมายและมีความสามารถ และก็เป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติต่อไป
ขณะที่ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรี แพทย์หญิงภักพิไลทวีสิน ภริยานายกรัฐมนตรีและคณะคู่สมรสรัฐมนตรี กล่าวว่าทางคณะคู่สมรสรัฐมนตรีขอเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความสุขในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ พร้อมทั้งขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนในการพัฒนาให้น้องๆทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเป็นประชาชนที่แข็งแรงของประเทศไทย มีความมั่นใจ มีความสุข และมีความมั่นคง วาสนาตระเกตรายงาน